สวัสดีครับพบกับผมณัฐพลคนโก้นะครับวันนี้จะมา ทอดแหหาปลากันนะครับ กับ เมียเฒ่า แต่ทำไมนาง นั่งเศร้าเหงาหงอย ไม่รู้นางเป็นอะไร มาดูกันครับโอ้ยเป็นยังไงบ้าง เป็นอย่างนวลน้อง คือมองแค่นอน้องเจ้า เป็นอย่างจังนางกอดเขา ไผเฮ็ดให้เจ้าเศร้าอุรา บอกอายเบิ่งดูเครียดอีหยังถึงมีน้ำตา ยังมีอายกันดา สองแขนพร้อมอา ปลอบน้อง เศร้าทอดนวลน้อง อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่เถิดนะน้องเยา ผิดกับผู้บ่าว แม่นบ่ อายพอเบิ่งออกปัญหาหัวใจบ่มีหยังท้อ เขาทำเจ็บช้ำได้หนอ จังมานั่งไห้อยู่ข้างกอ ไผ่ ขอเป็นตัวแทน จากเขา ได้บ่ ถ้าบ่คือโต ผู้บ่าวคนนั้น ให้เจ้าหายเศร้า เพียงให้ผ่านพ้นวัน แล้วกลับไปหาคนนั้นเขาคงไม่ว่า อะไร
ไปก็ได้สัน
บ่เจ้าสิไปใส่มาพี่พี่
มึงว่าไปหาคนนั้น
<laughs> อ้ายสิพาไปหาป่านี่อย่าเศร้าไปเถอะไป เร็วๆน้องละโอ๊ย งามเร็วๆ
จะเบิ่งโคชตึกแห่จะเป็นหรือบ่
บ่เป็นจังไดอ้ายเป็นผู้ชาย <laughs> หรือว่าเจ้าสิเป็นผู้ตึกบ่ล่ะ
นะ
เออเอาตึกจัน
กูตึกแล้วมึงลองงมนะ
<laughs> ตึกให้มันถือป่าได้ล่ะ
เออตึกเอาตุกปลาเอาตุกปากข้อค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาตามง้อเมียเฒ่าอยู่นี่แหละค่ะ
คิดว่าตึกเป็ดนะคะ
ข้าพอดว่าผัวคือข้าวะผัวหลงสน อามาดูเจ๊เจี๊ยบอันเพิ่นสิวานแหพี่น้องเอ้ย วันนี้นับรับบทเป็นอ้ายณัฐพลนะครับ เอาเจ๊เจี๊ยบทำไมไม่เป็นไอ้สอนวิสัยซะ
บ่
มื้อนี้ฟ้าพาเมียเฒ่ามาตึกแหพี่น้องเอ้ย
อ้าดึงอันนะฮะดึงเอาให้แน่
โอ้ย
มา
ว่าผัวสิมาตึกแหผัดเมียเนี่ยบ่สิได้ตึกแห เอาเอามนมน โอ้ยสิมาตึกออกไปไกลแล้วไผสิออกไปเอาบัดนี้
เกิดเธอเลยลง
บ่ได้
ลงอ่ะ
บ่เลี้ยว
อะเข้ามาสิแม่ตุ๊กแห่
ปลดเกิบหัน
บ้าลงไป
ปลด
ลงดีๆหรือสิลง
โอ้ย
เมื่อป่ามึงได้
หมายความว่าอะไรบาทนี่
ลงบ่ลง
ตึกออกไปตายยังไก่แท้เขาให้ตึกแคแคม
ไก่ยังนี่ใกล้ๆนึง
ผากทางยอเอ้ย
ลงเร็ว
ลงจังไดล่ะมันไก่ก็ได้
ๆลงมืออะไร
โอ้ยเมื่อมึงย่างเมื่อโลเด้อสิมาตึกแหหาปลากินน้ำกันดีๆเพราะว่าพิษกัน
เร็วๆ นั่นนั่นนั่นมันถือแล้วนะมันโคตรบอบอยู่นะ
ใช่ล่ะ โอ้
แล้ว
จะไม่จะกินโบะแท้ น้ำเปียกไปแล้วค่ะนี่
อ่ะตุ๊กแฮจะได้จะบอกให้ห้ามเปียกว้าวแบบ โอ้
ใช่ล่ะ
ลงไปอีกหน่อยนึง
โอ้ยตึกเอาอย่างมองนี่นั่น
งมแน่
งมเห็ดหยังตึกแห่บ่ได้ตึกงม
เสื้อมาถึกป่ามก็ออกเบิดแต่ว่าจึกมันนั่นน่ะ
ยังเด้นี่มันหอบบ่ดินบ่ควัดหยัง ใช่ล่ะ สิได้กินได้อยากห้าหยังขนาดนี้
โอ้ย
ไปหาตึกกบนะมันคือบ่ลงมาบ่ อันนั้นเขาเฮ็ดไว้หยังล่ะ
เขาเฮ็ดใส่ป่าเฮ้ย
สิได้กินบ่เท้าขนาดนั้นมันสิได้กินบ่คะ
ใครมาแล้วว่าสิไปหาตึกแห่ ให้มันได้เด้อ
ว้ายจะมาเลิกแห
ให้มันได้เด้อให้มันได้เด้อ
โอเค
นั่นแหละบางนั่นแล้ว
ตามมาตามมา ตามมา
โอ้ ย มันมนเถอะเนาะ
มอนและมอนถือหีหีถือป่าคน นี่แต่ขี้ตมจริงๆมีป่าอยู่นะนี่นะป่าจีน บริเวณป่าแถวประเทศลาวนะน่าจะจีนผม
จะได้ปล่อยไว้หรือเปล่า
ปล่อยสามปีแล้ว
โอ
นั่นดิ้
ย
ไอ้ ท่านบ่ได้เฮาสิกินหยัง
ปลาแดกในเฮือนเด้
ท่านบ่ได้เฮาจะกินหยังกินหัวกันบ่
ปลาแดก
มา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  กบมาตูนจมเจียมจมเจียมอยู่นะ
โตในใส่เดี๋ยวนี้กูเห็นมีอย่างโตเด้
มันของเฮ็ดหยังบ่เดี๋ยวนี้นะ
แห่กันน้อย
มันของครับ ตามนะไหม
จะยังสิมาตำบ่กระปูโตหนึ่งก็บ่เห็น โอ้ยอย่าส่วนมาเด้อบัดนี้เด้อแต่แล้วนี่เด้อ
เอาเถื่อมันได้เฮ้ย
เถื่อมันได้ เคยบ่ค้าหากินมันคือขาวบ่
โอ้ หมาน่ะ
ว้าย
ต้องไม่ต้องเอาผัวเลยเนาะรับบทเป็นผัวนี่มันประมาณบ่
เออ
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
โอ้ย
เราต้องกวนให้มันนั่นแลนซะกัน ต้องได้ไหม
กวนค่ะ โอ้ยตัวใหญ่แท้ๆ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันบ่ได้
แห่ก็เขาบ่จม บ่จมมาเหี่ย
แห่น่ะบ่ทันได้ฮอดพื้นช้ำดึงขึ้นแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ย
มันบ่จม
มันสิได้หยังคะแนวนี้นะ
มันหักสิได้มันเมื่อยแรงมันหักสิได้ นั่นนั่น นั่นบ่ได้คือเก่า โอ้ย
แห่อันนี้มันบ่จมคือแห่อันนั้นเด้อ
แม่ มันบ่จมอ่ะ มันหักจมโอ้ย
ขี้ต้มได้บักหลายๆนึงนั่นก็ยังว่า มันก็มุดลงดมบ่ได้ขี้ป่าน่ะ โอ้ย ฮีแจ๊กแลกแจ๊กแลกอยู่
ม้วนถึงฮีถึงป่าเพิ่นกันยังไง
กูเห็นมันฮีมาหลายบาทแล้วคือบ่ได้จักเทื่อ
มันบ่ทันเข้า
โอ้ย
น้อยมันก็เข้า ที่ว่าเป็นนะนะเฒ่าขี้ต้มใส่หัวได้ น่ะ น่ะ
นั่นนั่นนั่น
หัวหอก <laughs> น่ะ เออเออ เออ มีกูอ้าอ้า อ้า อ้า ป่า
กูยังแนมบ่เห็นเลยมันตื่นเต้นแบบ
เอากูตื่นเต้นกับกูเลย กูตื่นเต้นป่า
กูยังไม่ได้เห็นป่าเลยเดี๋ยวนี้นั่นเอามาใกล้ๆดู นั่น
นี่
ใส่
คือเอาโคมา
ใส่
นี่เขาเอาดอก
ว้ายป่าบ้านี่นั่น
จะเป็นความรู้สึกสะเน่ามึงเลย คือเอาโคมาใช่
จักตัว
สองตัวตัวนึงอยู่พี่พี่ตัวนึงอยู่พี่
ป่ายังคือน้อยแท้
เอาลูกมันเฮ้ย
โอ้ยไปอาบกุกันเด้อค่ะ
เอาเมื่อเจียวเมื่อเจียวเท้าจะว่าปากแปะเบาเป็นฮีเมนเบาคองอยู่นี่หัว
ใครว่าฮีเมนก็คือหม่นอยู่บับบับ
ไพ่หมด
แต่ไฟแหละ
บาเรียวหรือเปล่า บาเรียวบ่ นี่นี่นี่
เอาเร็วๆมองนั่นแหละ โอ้ยดิ้นไปแล้ว ได้ตัวเดียวนี่ก็ยังสิดิ้นไปเนาะ ได้บ่ ได้บ่เท้า
น่าสิได้นะ ถ้ามันเข่านะ
มึงว่านั่นมันก็ถืออีกว่าอีกดูสิได้ถือมาหินแบบนี้
สู้ดินพดวัดอีหยัง ได้ปะครับ
มีแต่ปลาตอง
มีแต่ปลาตอง มีแต่ปลาตองนะครับ
ฉันไม่ได้อยากกินปลาตองเด้อ
เอาล่ะปลาตองมันแสบได้เขา
โอ้ยลาบกินเองโลด ปลาตัวนี้มันแค่ตาขาดแล้วกูว่า
กินเพียงพวกเขา
ตัวแรกจะได้จะบ่ม่อมแห่มั น <laughs>
เธอคือดวงดวงช่วยแท้บ่
เออ
ไปเล่นเขาแหมันได้จังไดมันตึกแหก็จะตายนี่บ่
นะ ที่เป็นฮีจอกลอกจอกลอก
ตายจะอยู่ในสายป่าเอ้ย
หาว่ากลางๆสิ
อยู่หมองนี้บ่
เออนั่น
มันหอดมันจมมันชานะลูกแหมันนะ
เออมันนั่นจมซ่าแล้วมันจะมาบัถึกป่านั่น
เออ โอ้ก็คือบ่โดดลงพังนะคะ ได้ล่ะ อย่าไปป้าย
<laughs>
ได้ตัวเดียวมาแห้งกันสิป้าย
โอ้ย
อากอย พอพอพอขนาดนี้กูจะเศร้าแล้วเป็นบทอัน เศร้าเป็นรับเป็นบทหัวแล้วนะ
โอ้ยมันหลุดมือฉันนะ มันหลุดมือฉัน
เออมึงว้าว
จอมลงแล้ว ทีนี้
เออ ว้าวเด้อ
อะไรไหน
เพื่อว่าฉันสิซิดได้บ่นี่ โอ้ยหูเดี๋ยวมันหูในแท้
หูกระปุกเหรอ
ว้า ว้า
เอาด้วย
ว้าเพื่อฉันสิซิดได้บ่นี่
บ้า <laughs> เบิ่งในกว่าปุ่นน่ะเพื่อนสิลงแห่น่ะกาย
เนาะ
อุ้ยเอาเศร้าๆเด้อไปหาเอาแห่ไม้ลูกเด้อคันนั้นน่ะ ตึกบนมือก็บ่ได้กินดอก
จะป้ามันจะถือบาทนี้อีกแล้ว
โอ้ย น้อง ลุ่มจะไม่ไปจ้ะ
โอ้ลายดิครับ
ปลาตอง
ตอง
โอ้ย
วันนี้
หยัง
โอ้ ว่ามันบ่ถือป่ามันถือมันลงครับ โอ้ย
ป่ายังจะแบบปล่อยแต่ปีแล้วยังซ้ำในมือนี่ โอ้ย เพื่อกว่าปุ่นน่ะเพื่อเพื่อจมลงได้โอ้ย
อ๋อลูกมันจมแล้ว
ลูกมันจมกามพระท่านหอดพื้นจ้าป่านแลนี่เบอร์แล้ว
ไปแท่งเอียนบอกไปแท่งเอียนบอ
เอามาแทงให้ดู
เออ จักมือหาจังไปหาแง่
ไงแค่
เอียน
อยู่ในสาย
อยู่ในแถวน้องๆนั่นนี่แหละ
เอาคือมันสิมีนี่
อ้าว
ขนาดป่ายังบ่มีเอี้ยนสิมาแต่ไส
เอียนมันเข้าหู แต่ยุ นั่นดิ บ่ได้
ตัวตัวเองก็เป็นเนาะโอ้ย
มันอยู่ในไสนอ มันอยู่ในนี่บักจัก เพิ่นมาโฮมกันเมื่อน่ะน้องชายมาตึกกับแฮด่างนี่ก็คือได้อยู่
เขาก็ตึกเป็นเนาะ
อ้าวฉันก็บ่ได้ตึกตายได้ล่ะ น่ะ
เพื่อเลย จักอีหยังหวานกะ
ว่านอะไรคะก็ว่านนั่นนี่ละวะ
บุญหน้ามานำเลย
โอ้ยหมากะยืนตายอยู่เทิงผู้กะสิจมเฮ็ดหยัง
<laughs> จมเลยมาเลยก็บ่ได้อิหยัง
โอ้ย ขาดพวดรถ ไม่บ่
สบายมาตึกป่า
ขาดบ่
แห่กับเบาๆหนึ่ง
บ่าวอันนี้แหละ
โอ้ย
บ่แท้บ่ว่า
หาเช้าๆ หาแทงเอียนก็แทงนะไหมหาหูเอียนน่ะ
โอ้ บ่มี
นี่
มันสิแตกแดกปอดดอก
จะเพิ่งนั่งหน้าสิตึกแห่นี่อุ้ย พี่พี่พี่พายเขาเละ
เนี่ย
ไปไหนแม่เฒ่าเฒ่าก็จะพาตึกแหมกินแรง กินปลาตองนั่น อุ้ย ว่าเบิ่ง หูกระบุกหน้าตัวเองตึกแหพอได้นะหมู่นะหายังก็บ่ได้กินนะหมู่ถ้าบ่ไปตลาดบ่ได้กินดอกยังก็ได้ ว่าพี่เอิมรูปเจโลอยู่ โอ้ย เที่ยงมึงรู้ตีกระโปตานี่
กับหมู่บ่ได้มาจากได้ป่าลีหมู่มาตึกแฮเลน
จึงให้เลยไปชวนหมู่มาให้หยัง
ก็มาเป็นหมู่
อุ้ย ไปได้เมื่อกันแนวนี้เลย
บ่ทันได้
บ่ทันได้ก็บ่ต้องกินจำประเด็กอยู่เฮือนนั่น
บ่นะป่าหมู่ตึกได้พอไปปล่อย
มันดีดลงเอง
ตึกเมื่อยอยากตายพอไปปล่อย
เมื่อยตายยังได้ซ้ำนี่ก็ว่าเมื่อยเว้ย ป้าน้อยตัวเดียวถ้าเป็นสิกสิเฮ้ย ไปได้สิเมื่อน่ะ ป้าอยู่น้ำหัวโคนแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะอยู่นี่แหละ
หมูมาตึกได้อยู่ก็ไปปล่อยของหมู หมูเสียวมาให้เบิ่งก็บ่ ก็จะบ่เอ็นแหละ
ตาตัวทำไม่ถูกนี่
จำกับเพื่อนมันสิตึกได้
อุ้ย จะจะมาเห็นอะไรกิน
เมื่อโลด
บ่เมื่อบ่
ย่างโลกโลด
เออย่างลงย่างลงนี่นี่ในบ้านคืออยู่ใกล้ๆนี่นี่นี่เดียวเห็นอยู่ เออ
ต้องมา
บ่มาก็บ่มา
บ่อยไปนำ
ให้สิอยากไป
บ่เล่นน้ำเพิ่น
บ่เล่นกันยา เขาก็บ่มาเล่นน้ำเพิ่นคือกัน เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นก็บ่มีหมู่เล่นคือเก่า อืม
สอง
ไงเอาใส่กูน่ะไปนั่นมึงได้มึงได้
เมื่อ
ไปเมืองไปไปไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล้วแหละ
บ่ได้ก็เมื่อ
เดี๋ยวเบิ่ง
ได้แล้วคันได้ผัดไปปล่อยตัวบักใหญ่นี่สำแขนนี่
<laughs> เขาก็เห็นเพิ่นผ่านเพิ่นเมืองตัวจำแกนว่าจ้ะตัวกับตัวคักตัวแน่
มื้อหน้าฉันบ่ยอมฉันจะไปแย่เอียน มา
ไปโลด
เมื่อ